ออกเสียงพร้อมๆกันลูกกราบขอขมาบิดามารดาและเจ้ากำนายเวรหากชีวิตของลูกสะดุดและติดขัดอะไรเนื่องด้วยกรรมอันใดบุญวันนี้ขอขมาทุกท่านเจ้ากำนายเวรเปิดทางให้ชีวิตข้าพระเจ้า เดินทางสายบุญได้สะดวกด้วยเถิดอย่าเจ็บอย่าไขา้อย่าเป็นอะไรหนักหนา,าเพื่อจะได้สร้างบุญสะดวกชาตินี้<ะ>เกิดมาเพื่อสร้างบุญ<ะ>และจะอุทิศไปให้เสมอๆรับส่วนบุญแล้วอยู่คนละส่วนนะให้ชีวิตข้าพเจ้าจเจริญต่อไป ขอโทษขออภัยที่เคยล่วงเกินไว้บิดามารดาหากลูกล่วงเกินไว้แล้วยังติดหนี้กรรมกันอยู่ทำให้ชีวิตลูกสะดุดติดขัดทั้งปวงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิดให้ชีวิตลูกเจริญนับจากนี้สืบไป อโหสิกรรมด้วยเธิน